นักเรียนทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณลุงนะ ก่อนที่จะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ
เอาสามแม่
5แม่6และแม่ก่อน
5 1เป็น 5 5 2เป็น 10 5 3เป็น 15 5 4 20 5 5 25 5 6เป็น 30 5 7เป็น 35 5 8เป็น 40 5 9เป็น 45 5 10เป็น 50 51เป็น 55 52เป็น 60
6
6 1เป็น 6 6 2เป็น 12 6 3เป็น 18 6 4 24 6 5 30 6 6เป็น 36 6 7เป็น 42 6 8เป็น 48 6 9 50 6 10เป็น 60 6 11เป็น 66 62เป็น 72
โอ้โหมาบนน้องเลยเนาะ
7 1เป็น 7 7 2เป็น 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6เป็น 42 7 7เป็น 49 7 8 50 7 9 63 70เป็น 70 71เป็น 70 72เป็น 80
ได้นะเลข3ได้ไหมได้6 5
3 4
6 6
3
6 9เลยกัน
5
7 3
4
7 6
42
ต้องได้ถูกคูณเนาะเนาะ19 63นะคะนั่งลงเนี่ย
ขอบคุณครับคุณครู
เดี๋ยวนี้คือเรื่องใหม่เลยนะดูชื่อเรื่องเลยเนาะพร้อมกัน
การบวกจำนวนคละ
รู้จักจำนวนคละไหม
รู้จัก
ประกอบไปด้วยอะไร
จำนวนคละ
จำนวนนับกับ
สี่ส่วน
จำนวนนับกับเศษส่วนแท้เดี๋ยวมาดูจุดประสงค์ของเรานี่ดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราก่อน
เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวนคละ
นะ รู้วิธีการทำจำนวนคละให้เป็น นี่ไงจำนวนนับคืออะไรเนี่ย เศษส่วนแท้คืออะไร คือ ฐานเศษส่วนนะคะก็คือ1ส่วน ที่เราเอามาแยกก็ได้มาเป็น2บวก
1ส่วน8
จำนวนนับ2เนาะเนาะจะมีส่วนเป็น ทีนี้เรียนรู้เราจะบวกนะเศษส่วนกับเศษส่วนบวกได้ไหมแบบนี้ เพราะว่า นี่คือส่วนอะไรเนี่ย นี่คือส่วนอะไร เราก็ทำจากส่วนหนึ่งให้เป็น เห็นไหมใช้ที่อะไรเนี่ย1คูณอะไร2ก็คูณ นี่คูณ2 8 1คูณ8เขาได้เขียนไว้เนาะเนาะอาจจะไหมเนี่ยเนาะ16ส่วน8บวก1ส่วน8ได้อะไรเนี่ย
4ส่วน8
ผลลัพธ์เดียวกันทางนี้นะคะเนี่ย นะทีนี้เรียนรู้ถ้าเขาเอาจำนวนนับคือ2นะคะเนี่ยมาทำไม คูณ8ที่เป็นส่วนเนาะ2 8เป็น ได้เหมือนกันไหมเหมือนกันกับฝั่งนี้นะเอา2คูณ8เป็น16นี่ก็คือส่วน8เหมือนกันนะคะ ได้มาเป็นในวงเล็บ2คูณ8บวก1เพราะว่าส่วนเหมือนกันแล้วเราก็ใช้ส่วนร่วมกันได้เลยนะ2 8เป็น บวก1เป็น17ทบทวนก่อนนะคะเนี่ย นะเราก็จะทำจำนวนคละให้อยู่ในรูป เศษเดิมนะต่อไปจำนวน3 6เป็น3เท่าไหร่ 18ส่วน6บวก5ส่วน ส่วนเป็นไง
23
ส่วนเป็นไง นำก้อนตัว เมื่อกี้เศษได้เท่าไหร่นะคะ
8
เกือบลืมแล้วบวก5ได้
23
ค่ะทีนี้อีกวิธีหนึ่งก็เอาจำนวนนับหนึ่งจำนวนนับอยู่ด้านหน้าคูณส่วนเนาะ ส่วนก็คือ6 3 6เป็น
8
คูณไว้นะก็เป็น18ส่วน6บวก5ส่วน6ส่วนยังคงเดิมเนี่ยใช้ส่วนร่วมกันนะก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ส่วนเนี่ย ต่อไปมาดูตัวอย่างนี่เลยการบวกจำนวนคละกับจำนวนคละอ่านโจทย์นักเรียน
1 เศษ 5 ส่วน 6 บวก 2 เศษ 1 ส่วน 8
วิธีแรกนักเรียนเห็นไหมรูปทางซ้ายมืออยู่รูปอะไร
4
ได้มายังไง
เอาส่วนไปคูณกับจำนวนนับแล้วบวก
เอาส่วนไปคูณกับจำนวนนับแล้วบวก บางคนก็เอา6เลยนะเนาะเขาจำได้แล้วส่วนด้านล่างเนี่ยนะเอาไปคูณกับจำนวนนับอยู่ด้านหน้าสุด6คูณ1บวก คูณที่6 1เป็นบวก5ก็จะเป็นเศษส่วน6เนาะต่อไปนี่ล่ะเอา
8 บวก 2 บวก
8 2บวก1ได้ลูกเศษเกินนะได้รูปนี้นะเราจะบวกเศษส่วนแต่ปรากฏว่าส่วนยังไง เราต้องทำส่วนให้เท่ากันนะจากชั่วโมงที่เราเคยสร้างตารางคูณใช่ไหมเนี่ย นี้เราก็จำจากสูตรคูณได้แม่6กับแม่8มันจะมีผลคูณที่เท่ากันเนาะใน2แม่นั้นก็คือเท่าไหร่เนี่ย มี24กับอะไร ทำให้เพื่อนหน่อย
1 2 3 4 5
มันมีเพื่อบริการตัวเราเลือกจำนวนน้อยเนาะกว่านี่จะดู6เราก็จะทำให้เท่ากับ24 6คูณ11ก็ ต่อไปส่วน8ทำให้เป็น24คูณ17ก็คูณ ก็จะได้เศษส่วนใหม่ที่ส่วนยังไงกันเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำ
4
เศษบวกเศษขอคำตอบหน่อย ได้
95 ส่วน 24
ตรงนี้ก็หน่อย ไหนลองดูที่ใช่ไหม ยัง เป็นหรือยัง ไหนลอง ทำไมเป็น เราอาจจะเช็คจากสูตรคูณก็ทำให้เป็น โดยเอาไป เอา95หารด้วย
24
ไหนขอ ตัวแทนหน่อยเนี่ยหารหนึ่งเนี่ย ที่กดก่อน เพื่อการ ที่อะไรการคูณก็คือการที่ไงเพิ่ม24เพิ่มอีก24นะเดี๋ยวให้ดูอีกวิธีหนึ่งนะคะ ใครจะเลือกวิธีนี้ก็ได้ หรือจำนวนนับให้เป็นเศษเกินเนาะเราจะเขียนในรูปของจำนวนนับกับ แล้วก็นำจำนวนนับมาบวกกันและเศษส่วนแท้มาบวกกันดูตัวอย่างนะอันนี้วิธีที่สองนะครับนี้ นี่
1 เศษ 5 ส่วน 6 บวก 2 เศษ 1 ส่วน 8
ดูรูป แยก
4 ส่วน
นี่ดู1เศษ5ส่วน แยกออกมาก็จะมาเป็น
1 บวก 5 ส่วน
แล้วก็บวก
2 บวก
วงเล็บที่2เป็นอะไร
4 ส่วน
จำนวนนับบวกจำนวนนับเศษส่วนแท้บวกกับเศษส่วนแท้1บวก2ได้ ต่อไป5ส่วน6บวก1ส่วน8ได้ไหมเพราะว่า ก็จะทำส่วนให้เป็น ให้เพื่อนจำได้ก็เป็นตัวเลขเลยนี่ดูส่วน6ทำให้เป็น24 6คูณ5ก็คูณ5 4 6 4จำไว้ด้วยนะเดี๋ยวเป็นเรื่องอะไรใช้เนี่ยต่อไปส่วน8ทำให้เป็น24 8คูณ1ก็คูณ1คูณ3 8คูณ3
24
นี่ไง มาดูเศษส่วนแท้เราจะบวกกันเนาะดูส่วนนี้เป็นไง ก็นำ
4 บวก
ส่วน บวกกันได้เท่าไหร่เนี่ย
23
ส่วนดูคำตอบเหมือนกันไหม ทำวิธีนี้ได้ไหม นะเราสะดวกวิธีไหนทำวิธีนั้นแต่สุดท้ายคำตอบออกมา เท่ากันแต่นะวิธีแรกต้องทำให้เป็นเศษเกินคล่องๆเนาะแต่วิธีที่สองเขาแยกจำนวนนับกับ แล้วก็จำนวนนับบวก เศษส่วนแท้บวก
ส่วน
แล้วค่อยเอามาอย่างนี้นะ ต่อมาเนี่ยมาดูเราจะได้รูปเศษส่วนใหม่ที่ส่วนเท่ากันเราก็จะนำเฉพาะ มาขอคำตอบหน่อย
46
นะถูกได้เลยไม่มีการลด46ส่วน15ให้คิดก่อนมีไหมอะไรที่หารได้ เอ๊ะหรือว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วไหนใครว่าเป็นแล้วยกมือ เอามือลง ของคุณนะ ไม่อะไรที่หารได้มันไม่มีก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วเราทำให้เป็น โดยการเอาไป นี่เมื่อกี้หารมันยังไม่ถูกแต่ละกลุ่มรับนะชี้ โจทย์มีอยู่4ข้อนะข้อกลุ่มละ4ข้อ ใครไม่ได้ก็อะไร ดูข้อหนึ่ง นะมี4ข้อนะข้อหนึ่ง ข้อสองแบบนี้นะคะข้อสามกับข้อ นะเดี๋ยวให้เวลากลุ่มละประมาณ ไม่เกิน10นะคะ ให้เขาโจทย์แล้วนะ นี่เปิด เดี๋ยวครูถามทีละกลุ่มกลุ่มหนึ่งข้ออะไรเนี่ยข้อสามนะคะกลุ่มสองอะไรกลุ่มสองข้ออะไรเนี่ยข้อหนึ่งกลุ่มสาม กลุ่มสี่ แต่ละกลุ่ม จด อะไรจดลงไป เขียนกลุ่มอยู่ด้านขวาบน กลุ่มละหนึ่งแผ่นนะ เราต้องร่างใส่กระดาษทดก่อนค่อยเขียนลงไปเนาะนะ เขียนให้เต็มกระดาษนะให้กระดาษเป็นแผ่นใหญ่เขียนให้เต็มกระดาษ ดูตัวอย่างหนึ่งจะเลือกวิธีหนึ่งหรือวิธีที่สองก็ได้ กลุ่มเนื้อหาที่เราเรียนวันนี้เรื่องอะไรนะเรียน มีอยู่กี่วิธี ขอวิธีแรกหน่อยสิ เนาะวิธีที่สองอ่ะ วันนี้เราเน้นวิธีที่2เนาะเมื่ออยู่ในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนแท้แล้วนี่เห็นไหมเราก็จะทำการ ที่เป็น นับที่เป็น จำนวนนับบวกแล้วก็เขียนลงไปเนาะแต่เศษส่วนแท้จะบวกกันได้เมื่อ เราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันเมื่อบวกแล้วเป็นเศษเกินเราก็ทำให้เป็น อะไร แล้วก็เอาจำนวนนับบวกกันเห็นไหม2บวก1ได้ เศษส่วนแท้เขียนลงมาแล้วก็เอาแค่เครื่องหมายออกก็เป็นจำนวนคละวิธีที่2เนาะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้เรียนไปทำแบบฝึกหัดต่อสำหรับนะเนาะทำอะไรอีก4ข้อนะพรุ่งนี้ทำให้เสร็จนะต่อไปวิชาอะไรเนี่ย
นักเรียนทั้งหมดลงทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู